รียกว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาช็อกวงการจริงๆครับ แม่สีดาพัวพิมลถึงแก่กรรมในวัย เจ็ดสิบ ปีครับ และที่สำคัญคือเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมครับผมแม่เพิ่งไปรับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมของ Thailand Box Office Award สองพันยี่สิบห้า นี่เองนะครับ บอกเลยว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ ทุกแวดวงทุกวงการรวมขึ้นข้อความไว้อาลัยกัน แต่ในหนึ่งในนั้นนะครับ มีอยู่อันนึงที่อ่านแล้วแบบ ต้องบอกว่าน้ำตาคลอเลยนะครับ คืออิงฟ้าวราหะ ในบทของหมูที่เล่นกับแม่สีดานะครับ ซึ่งท้ายที่สุดของสิ่งที่อิงฟ้าเขียนน้ำตาไหลกันจริงๆครับ เรามาอ่านไปด้วยกันเลยนะครับ ภาวนาให้ไม่จริง เพราะหนูเพิ่งเจอแม่ไปเองโทรไปก็ไม่ติดอีกแล้วจำพูดที่คุยกันได้ทุกคำยังแซวแม่ในหนังหมูพาแม่ไปได้แค่บิ๊กซี แต่ชีวิตจริงคือจะมีคลิปวิดีโอหนึ่งครับที่อิงฟ้าพาแม่สีดานะครับไปทานโอมากาเสะแล้วก็เป็นภาพรอยยิ้มของคุณแม่นะฮะ ถ้าใครที่ติดตามแม่สีดาพัวพิมลนะฮะ คือแม่ของออฟอภิชาติพัวพิมลนะฮะ อันนั้นก็คือลูกชายของแม่สีดาเสียไปตั้งแต่ปี สองห้าสามศูนย์ นะครับ และที่สำคัญคือคุณแม่ก็สู้มากๆ แล้วก็รางวัลนี้เป็นวันแรกของแม่ ในท้ายที่สุดที่อิงฟ้าเขียนครับ อันนี้คือจับใจความรับสุดจริงๆ และที่สำคัญครับประโยคนี้คืออ่านแล้วว่าน้ำตาไหลได้เลย ของขวัญที่ให้แม่ก่อนแม่จะกลับก็คือสร้อยข้อมือบอกแม่ไว้ว่าวันหนึ่งที่แม่ไม่มีงานให้นึกถึงหนู และสร้อยนี้ให้ติดตัวแม่ไปนะ และแม่ก็ร้องไห้บอกว่าตั้งแต่แม่เจอปัญหาอะไรในชีวิตมา นี่คือของขวัญชิ้นแรกที่แม่มี ไม่เคยมีใครและไม่เคยมีอะไรติดตัวกับเขาเลย แค่นี้คือแบบมันก็โอ้โหเศร้ามากๆเลยนะทุกคน ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแม่สีดานะครับ ผลงานของแม่ก็จะเป็นที่จดจำ วิมานหนามยังคงเป็นภาพจำที่ทุกคนได้พูดถึงในบทบาทของแม่